AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาเล่น EP ที่ 3 แล้วไหม Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ ข้อดีข้อเสียของตัวเองของตัวเรานะคะ มีอะไร อันนี้ไม่ต้องอินนะคะ ถ้าตรงหรือไม่ตรง อุ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ข้อดีของฉัน อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียของฉัน ไม่เป็นไรนะคะ ฟังแสดงว่าไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ก็ข้ามคลิปไปเลยนะคะ เข้ามาดูแล้วนะคะ ขอบคุณทุก Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ จะมี Pick a Card ให้เล่น อันนี้นะคะ ไม่อินนะ หัวข้อนี้ ข้อเสียของฉัน ข้อดีของฉันไม่ตรง ไม่เป็นไร ก็แสดงว่าเราอาจจะสื่อกันไม่ได้นะคะ ไปฟังท่านอื่นหรือคลิปอื่นได้นะคะ ในช่องได้นะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่าดูซิว่าคุณนะคะอาจจะดูข้อดีก่อน แต่ก่อนที่จะไปข้อดีข้อเสียให้เลือกกองไพ่ก่อนนะคะ ทั้งหมดมี3เด็กด้วยกันนะคะ ให้เลือกนะคะ เด็กที่1นะ อันนี้เด็กที่1นี้เด็กที่2นะคะ อันนี้เด็กที่3นะคะ มาดูกันว่า ข้อดี10ใบ ข้อเสีย10ใบนะคะ คุณที่เลือกนะคะ เด็กที่1นี่นะ ข้อดีของคุณมีอะไรบ้างนะคะ ว้าว Two of Cups ขึ้นมาเลย ข้อดีของคุณคือ Two of Cups Two of Cups กำลัง in love หรือเปล่านะคะกำลังมีคนมาขายขนมจีบไหมนะคะ มีแฟนน่ารักหรือว่า โอ้ยกำลังอยู่ในภวังค์ไปตกหลุมรักใครเข้า Two of Swords ที่ไหนได้ ปิดกั้นเรื่องความรักหรือเปล่านะคะ คนกองแรกนะคะ ข้อดีของคุณก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่อันนี้มันใช่ข้อดีไหม ก็คือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบความรักที่มาทางโลกออนไลน์หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นคนที่มีกำแพงนะคะในเรื่องความรักก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่อินกับความรักนะ เป็นข้อดีไหมอ่ะ ก็ได้นะ บางคนเขาก็คิดว่ามันเป็นข้อดีนะคะ การไม่มีความรักเห็นไหม The Star The Star 8ถ้วยเห็นไหม คุณอาจจะเดินจากคนคนหนึ่งมาก็ได้นะ ที่คุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับเขาเขาอาจจะโดดเด่นนะคะ อยู่ในสายงาน หรือเป็นคนมีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ คุณก็เลยไม่กล้าที่จะ คบกับเขานะคะ หรือสานสัมพันธ์กับเขาเนี่ยมีการบล็อกกันเกิดขึ้นเห็นไหม ข้อดีหรือไม่ คุณอาจจะเป็นผู้เสียสละที่แท้ทรูก็ได้นะนี่คือข้อดีของคุณ ก็คือคุณรู้ตัวเองว่า ถ้าเกิดคุณปล่อยให้คุณมีความสัมพันธ์กับคนที่เหมือนกับว่าอยู่กันคนละเลเวลกับคุณ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไปไม่รอด แล้วมันจะทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนต่อไป ก็อาจจะต้องเกลียดกัน อาจจะต้องรู้สึกแย่ต่อกัน คุณก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมซะคือ อาจจะแบบคล้ายๆเหมือนเป็นคนที่ถ่อมตัวว่า ตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ ได้คู่ควรอะไรประมาณเนี้ยเหมือนพระเอกหนังไทยสมัยก่อนน่ะนะ ไม่คู่ควรประมาณนั้น ยังมี energy แบบนี้อยู่เหรอ คุณอาจจะเป็นชาวราศีกุม อาจจะเป็นอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ ธาตุลมอะเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับคนคนนั้นนะคะ ข้อดีของคุณ คุณไม่กลัวที่จะ ตัดสินใจหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ คุณเป็นคนที่กล้าที่จะ มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้เป็นคนกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ